ที่เก่าแก่และอยู่คู่กับมหาวิทยาลัยบูรพาเรามาเนิ่นนานพร้อมกับสร้างชื่อเสียงมากมายให้กับมหาวิทยาลัยครับผม
ค่ะ ค่ะ เสียงของดนตรีจะไพเราะแค่ไหน เดี๋ยวเราต้องไปรับชมและรับฟังกันนะคะ
ครับผมขอเสียงปรบมือให้กับชมรมดนตรีไทยขอเชิญทุกท่านสดับรับฟังได้ณบัดนี้ครับผม